คุณจะไม่มีความบาปในชีวิตปัจจุบันเลย คุณจะมีแต่พระคุณ พระคุณซ้อนพระคุณ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากพี่น้องครับ เรามาย้อนถึงเรื่องความบาป ความบาปคืออะไร ก่อนที่ผมจะไปถึงวันนี้นะหวังโอ้โหแบบ ผม คำถามผมเยอะ แล้วทำไมพระเจ้าถึงทำอย่างนี้ล่ะทำไมพระเจ้าถึงทำอย่างนี้ล่ะทำไมต้องให้เกิดอย่างนี้อย่างเงี้ย จริงๆแล้วพระเจ้าไม่ต้องการให้เกิดแต่มนุษย์ต่างหากที่เลือก เราต่างหากที่เป็นผู้เลือกที่จะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ โดยความที่ไม่เชื่อ ไม่พระเจ้าเราไม่เชื่อ เห็นไหม เราเลือกที่จะไปกราบไหว้ปูนปั้นก็ดี ต้นไม้ก็ดี สัตว์7ขา8ขาก็ดี <laughs> ไปกราบมนุษย์ด้วยกัน นะ ไม่ตัดผมแต่โกนผมอะไรเงี้ย อันนี้ผม ไม่ได้เอ่ยนามอะไรนะครับ ในความเชื่อเดิมแบบนั้นนะผมทำหมดแล้วฮะ แต่ไม่มีอะไรที่ช่วยผมในชีวิตผมได้เลย ผมย้อนคิดคำหนึ่งวันนี้เรา ด้วยมนุษย์ด้วยกันนะไม่มีใคร ชำระความบาปคุณได้เพราะมนุษย์ทุกคนตกในความบาป ทุกคนตกในความบาปยิ่งรู้เยอะ ยิ่งบาปเยอะนะ ยิ่งคุณไปทำสิ่งที่ล่อลวง ไปบอกคนนั้นคนนี้ ให้แบบว่าเขากำลังเป็นทุกข์อยู่ แต่เราก็บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยหมดทุกข์ได้ ไม่มีผมเห็นมาเยอะแล้ว ผมเห็นมาเยอะมากจริงๆฮะแต่ผมจะไม่ขอพูดว่าสิ่งอะไรที่มันทำนั้นให้ทุกท่านลองไปใคร่ครวญดู ผมผ่านตรงนี้มาแล้วผมผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว ตรงไหนบอกว่า เอาเงี้ยนั่งสมาธิเนี่ยดีนะฮะ เกจิตรงไหนดีอะไรเงี้ยครับผม ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะฮะมันไม่ได้ช่วยผมเลยผมไปอ่ะไม่ได้ช่วย จนถึงมาเก็ตว่าผมก็ค้นหาเลย ทุกสถานที่ในโลกใบนี้มีไหมที่สามารถช่วย ให้ผมรอด จากบาปได้ รอดจากความอิจฉาริษยาได้ <laughs> รอดจากการเห็นแก่ตัวได้ รอดแก่การล่วงประเวณีได้ พี่น้องครับในความไม่เชื่อผู้ชายทุกคนนะ คุณเห็นผู้หญิงเดินมาเนี่ยผมไม่รู้ถ้าเกิดเห็นผู้หญิงสวยๆแบบระบบแค่ขนาดนางสาวไทยหรือแบบนางงามจักรวาล เห็นไหมฮะการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าแค่2ชิ้นเนี่ย บางประเทศแทบจะแบบ ดูไม่ได้ และความเป็นเนื้อหนังเราก็ประมวลความคิดอยู่แล้ว แค่คิดก็บาปแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อย่าไม่ต้องทำอะไรอะแค่คิดก็บาปละ พระเจ้ารู้ถึงขนาดนั้นนะ และรากเหง้าอีกตัวหนึ่งก็คือความอิจฉาริษยาภายในเนี่ย ความอิจฉาเนี่ยครับเป็นรากเหง้าแห่งความบาปเลย เราจะตัดได้ยังไง ยากครับไม่โอ้โหยากมากเลย กว่าที่ผมจะมาถึงบางอ้อวันนี้เนี่ย พระเจ้าเคาะสนิมผมแบบชนิดแบบว่า ล้างทุกอย่างเลยล้างมากเลยพี่น้อง ล้างแบบชนิดว่าผมเก็บ นี่คืออะไรเนาะ มันเป็นยังไงแต่รู้ไหมฮะพอจากหลังจากที่ เราใคร่ครวญแล้วโดนล้างเนี่ยล้างให้ออกเงี้ย <laughs> มันล้างไม่ออกนะ กว่าที่มันจะเคลียร์ออกทุกเรื่องเนี่ย พงบอกว่าพร้อมแล้วทำเถอะทำแบบเนี้ย ประกาศให้เขารู้ เราก็ยังไม่ถึง 100% แต่เราบอกว่าเนี่ยผมเริ่มมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง แต่ผมมีสันติสุขมาก ผมมีสันติสุขมาก อย่างน้อย บาปในจิตใจผม ความอิจฉาริษยา ความเห็นแก่ตัว หายหมดเลย ตอนนี้ผมมีแต่ความรักอย่างเดียว ผมเอาความรักไปที่ตั้ง นี่ผมรักครอบครัวผมมากที่สุด รักคนข้างๆผมรักทุกคนเลย ใครไม่รักผมไม่รู้แต่ผมรักมาก ผมอยากให้ทุกคนรอดเหมือนผมอยากให้ทุกคนรอดเหมือนผม เพราะว่าจิตวิญญาณข้างในนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเราเองมีความรัก มีความชื่นชมยินดี มีการให้พอเรารักมากใช่ไหมเราก็จะให้ออกไป การให้คืออะไรไม่จำเป็นต้องให้เงินทองครับเงินทองมีเยอะฮะ <laughs> เราให้วิธีตกปลาดีกว่าอย่าให้ปลากิน ถ้าเราให้ ปลาเข้าไปกินเขาก็กินได้ครั้งสองครั้งเนี่ย แต่สอนวิธีตกปลาดีกว่าครับ สนุกไหมล่ะ <laughs> สนุกมาก <laughs> ผมมีความสุขมาก นอนผมก็ไม่กังวลตื่นมาผมก็ชื่นชมยินดีขอบคุณพระเจ้าที่เราตื่นมาพบกับการอัศจรรย์ ทุกอย่างเลย บอกพ่อทุกวันนี้ผมขอให้พ่อ ค่อยๆชำระล้างผมไปเรื่อยๆผมล้างผมทุกวันนะ พี่น้อง การล้างความบาป ง่ายนิดเดียว ขอให้คุณแค่เชื่อเท่านั้นเอง แล้วคุณลองเดินเข้ามาสิลองมาศึกษาดูสิครับว่าจดหมายรักของพระเจ้าเนี่ยเป็นยังไง ถ้าคุณมาศึกษา3 เดือน ลองมาก่อนทัก3 เดือนนะ 3 เดือน 6 เดือน ตอนแรกผมก็โดนท้าทายอ่ะ ถ้าไม่ดีจริงเนี่ย ถ้าไม่ดี ก็แค่เดินทิ้งวางไว้ไปไว้ตรงไหนก็ได้ ไปไว้เลยแต่ขอบคุณพระเจ้าวันที่น้องผมเอาให้ ครูพิทยาศรีสุวรรณเอาจดหมายรักนี้ให้20 ปีที่แล้วผมไม่เคยทิ้งเลย หนังสือหลายเล่มที่ผมมีนะ ผมไม่เอาไปผมเอาไปเล่มเดียวผมเอาไปเล่มเนี้ย แล้วผมก็อ่านทุกวัน คุยทุกวัน อธิษฐานทุกวัน มัน บางถ้อยคำ อ่าน3 รอบ <laughs> อ่านแล้วรู้สึกบางประโยคอ่านแล้วน้ำตาร่วง บางวลีอ่านแล้วแบบซาบซึ้ง บางบาลีอ่านแล้วโอ้โหกำลังไม่รู้มาจากไหนกำลังเยอะมากพี่น้องเลย วันนี้อาจารย์เปาโลบอกกรุงโรม ไปประกาศของโรมนะกษัตริย์โรมในอดีตเนี่ยกษัตริย์โรมยิ่งใหญ่มากนะ ล่าอาณานิคมทุกอย่างยึดทุกหัวเมืองหมดนะ ปกครองอิสราเอลด้วย ในช่วงที่ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประกาศข่าวประเสริฐในยุคนั้นเนี่ยคือกรุงโรมยึดอิสราเอล และอาณาจักรไปทั่ว แต่สวนกันนะครับในยุคนั้นพระองค์ก็ประกาศข่าวประเสริฐ เราเป็นทางนั้นและเป็นทางเดียวที่จะไปหาพระบิดาได้ ในยุคนั้นเนี่ยทุกคนจะเชื่อ นะก็คือคนอิสราเอลก็เชื่อว่า พระเจ้าของโมเสส <laughs> พระเจ้าของโมเสสเพราะตอนนั้นก็คือ อิสราเอลน่ะออกจากอียิปต์ได้ก็เพราะโมเสส แต่การทำงานของโมเสสนั้นคือผ่านพระเจ้านะครับไม่ใช่โมเสสนะ โมเสสแค่เป็นเครื่องมือของพระเจ้า พระเจ้าทรง ใส่การเป็นอัจฉริยะของโมเสส โมเสสในยุคก่อนที่อียิปต์นั้นก็คือฟาโรห์สั่งฆ่านะ สั่งฆ่าเด็กทั้งหมดเลยเพราะว่ามีคำทำนายว่า จะมีคนที่มาขึ้นกอบกู้นะฆ่าเด็กหมดเลย บอกว่าเดี๋ยวเด็กชายที่เกิดขึ้นไปบอกกับแบบหมอตำแยบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่บัวทำไมเกิดลูกเยอะเกิน <laughs> ลูกดกมากถ้าเกิดปุ๊บเนี่ยฆ่าผู้ชายให้หมดเลย แล้วก็มี หมอตำแยก็ ไม่อยากทำบาปไงก็บอกว่าคนฮิบรูไปถึงนครแล้วฆ่าไม่ทัน <laughs> แต่ก็เลยว่าให้ทหารไปฆ่าเด็ก พวก1 ขวบ2 ขวบผู้ชายให้หมด แต่แม่ของ โมเสสก็เอาโมเสสลอยในน้ำให้กับธิดาฟาโรห์หลังจากนั้นโมเสสก็เข้าไปเป็น เป็นราชโอรสของฟาโรห์ เป็นของธิดาฟาโรห์ก็เป็นคนในฟาโรห์แต่เป็นฮิบรู ก็เติบโตขึ้นมานะนี่คือพระเจ้าใช้แบบแยบยลมาก40 ปีแรกเป็นโอรสนะเป็นโอรสนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บอีก40 ปีหลังกลายเป็นอะไรครับคนเลี้ยงแกะ <laughs> หลังจากนั้นก็ไปเห็นการทำความบาปอะไรต่างๆนะโมเสสก็รู้สึกว่าทำไมคนอียิปต์ทหารอียิปต์เนี่ยจะต้องมาให้คนฮิบรูเป็นทาสอะไรเงี้ย พอไปอยู่กับแกะนะไปมีครอบครัว ก็พระเจ้าใช้แล้วไปเอาคนฮิบรูออกมา ก็เรียกอะไรนะ โมเสสบอกว่าผมไปไม่ได้ละวิชาทหารผมก็หมดละแก่แล้วอายุ80 ปีแล้ว คุยก็ไม่เป็นแล้วไม่รู้ทำไงพระเจ้าก็บอกว่าอะไรอยู่ในมือเจ้าอะไรอยู่ในมือเจ้านะ โมเสสก็มีไม้เท้าอันนึงคือในอดีตนะถ้าคนเลี้ยงแกะก็จะมีไม้เท้าเอาไว้เกี่ยวคอจะเป็นไม้เท้าที่เป็นงอๆนะครับเอาไว้เกี่ยวคอแกะอะไรเงี้ยเพราะว่าแกะเนี่ยถ้ามันตัวเล็กๆเล็กๆเนี่ย คือแกะเนี่ยตามันจะมองไม่เห็นต้องมีผู้เลี้ยงต้องฟังเสียงนะครับ เผื่อมันไปติดไอ้ร่องหนามอะไรเงี้ยไม้เท้านี่ก็จะไปดึงมันออกมาได้ หลังจากนั้นโมเสสก็ไปหาอาโรนพี่ชายแล้วก็พาคนอียิปต์ออกมา ก็ผ่านไปหลังจากนะฮะหลังจากโมเสสนะเสียชีวิตไปแล้วก็คนรุ่นหลังมาปุ๊บเนี่ยก็ไปยึด นะฮะไปยึดพระคัมภีร์เดิมนะครับว่าพระเจ้าของโมเสสอย่างเดียว ทีนี้พระคัมภีร์เดิมเนี่ยก็เรียกมันเป็นกฎบัญญัติในภาคของโมเสสเป็นกฎบัญญัติ ถ้าไม่ทำแบบนี้แบบนี้ก็คือตาย ใครลบหลู่พระเจ้าไม่ได้ออกพระนามพระเจ้าไม่ได้ต้องมีคนกลางเหมือนคลิปแรกๆที่ผมพูดเนี่ย นั่นคือกฎบัญญัติเนี่ยต้องมีคนกลางแล้วทุกคนเนี่ยจะทำตามกฎบัญญัติยากคุณจะเข้าสวรรค์ไม่ได้เลยมันมีกฎเยอะแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเสด็จมา เพื่อทุกคนชำระความบาปและใครเชื่อพระเยซูเนี่ยก็คือกฎบัญญัตินั้นจะหายไป พระองค์พระเยซูไม่ได้มาเพื่อทำลายพระคัมภีร์เดิมแต่มาทำให้มันสมบูรณ์ทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลยพระองค์ทรงให้สมบูรณ์เพราะว่าพระองค์ตรัสตั้งแต่แล้วว่าเราอยู่กับพระบิดาตั้งแต่เริ่มสร้างฟ้าจักรวาลนี้แล้ว พระองค์เป็น นายช่างเอก นะฮะเป็นศิลามุมเอกเลยนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันพี่น้อง อาจารย์เปาโลก็เลยมาถึงวันนี้นะครับตอนที่พระเยซูประกาศโอ้โหก็ต้องต่อสู้กับบอกว่าพระเยซูคนของพระองค์ไม่รู้จักพระองค์ <laughs> คนของพระองค์ไม่รู้จักพระองค์เนี่ยโอ้โหเจ็บปวดมากเจ็บปวดที่สุดนะครับคนของเราไม่รู้จักเรา หลักการง่ายๆวันนี้ที่เรามาแบ่งปันกันวันนี้ ผมตอนนั้นก็ถามพระเจ้าพระองค์ผมไม่ใช่ศิษยาภิบาล ผมไม่ใช่ศิษยาภิบาลนะ แล้วเขาจะ มาคอมเมนต์ด่าผมไหม หลายคนอาจจะแบบโอ้ ทำได้เหรออะไรเงี้ยครับผม พระเจ้าตรัส ผมร้องไห้ ผมไม่มีความรู้เยอะ ผมไม่ใช่ศิษยาภิบาล ผมไม่มีคริสตจักร ผมแค่ไป เป็นลูกแกะ ผม ไม่ได้ไปเรียนต่างประเทศ ไม่ใช่เป็นนักศาสนศาสตร์ แต่พระเจ้าบอกผมว่าสิ่งที่ลูกเป็นนั่นแหละ สิ่งที่ตัวเจ้าเป็น อะไรอยู่ในมือ ทำสิ่งที่เจ้ารู้ พระองค์ใช้ คนไม่เหมือนกัน ผมใช้คนไม่เหมือนกัน ผมก็บอกยอมละผมยอมผมจะทำ ผมยอมผมจะทำเหมือนที่พ่อบอกผม ว่าผมได้อะไร ผมก็จะมาแบ่งปัน ผมก็จะมาแบ่งปันให้กับ พี่น้องที่มีข้อสงสัยเหมือนผม